คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลแมวให้โชคคลอดลูกในรถเลขป้ายทะเบียนเบิ้ลใช้เป็นแนวทางงวดหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายยางรถและซ่อมรถยนต์ตั้งอยู่ปากทางเข้าโรงพยาบาลหล่มสักโพสต์ภาพการช่วยเหลือลูกแมวที่เพิ่งคลอดออกมาใหม่จากใต้ท้องรถพร้อมทั้งระบุข้อความว่าขอให้น้องๆรอดแฮชแท็กเข้มแข็งนะลูกน้องมาจากกรุงเทพนอนทับเบิกแล้วหนึ่งคืนจึงเดินทางไปตรวจสอบพบร้านจำหน่ายยางรถ ปากทางเข้าโรงพยาบาลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นางสาวมุจลินพรหมศิริอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของร้านและเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กดังกล่าวเปิดเผยว่าในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีลูกค้าขับรถอเนกประสงค์ยี่ห้อหนึ่งหมายเลขทะเบียน หกกไก่ชอชิง หกหกสี่ เข้ามาหาที่ร้านและแจ้งว่าแมวติดอยู่บริเวณใต้ท้องรถจนจึงตรวจสอบก็พบว่ามีลูกแมวอยู่นั้นจริงๆครับท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นลูกแมวคลอดออกมาใหม่นะครับก็ให้ช่างในร้านช่วยออกมานะครับท่านผู้ชมครับหมายเลขทะเบียนนะครับ ดูกันชัดๆครับท่านผู้ชมครับ หกกไก่ชอชิงหกหกสี่ครับท่านผู้ชมครับแอดก็ลงไว้ใต้จอให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับมาให้โชคให้ชัยครับท่านผู้ชมครับแมวคลอดลูกที่ไหนนะครับ ก็จะมีโชคที่นั่นนะครับบ้านหลังใดที่แมวคลอดลูกก็จะมีโชคตามโบราณเขาว่าไว้นะครับ เลขทะเบียนก็สวยเลยนะครับเป็นเลขเบิ้ลครับหก หกหกสี่ครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขทะเบียนรถแมวคลอดลูกในรถมาให้โชคให้ชัยครับหก กไก่ชอชิงหกหกสี่ทุกท่านทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ